ฉุยฉายครับ
ครับสวัสดีครับหมอ ผมว่าเดี๋ยวตั้งแดนให้หมอได้
โอ้ ครับผม เป็นนะครับงวดว่าหัน
มัน นี่นะของวันที่15นี่นะ
ครับผม
เออหน่อยมันบ่แม่นของวันที่15ของวันที่18ซะเนาะโอ้ยแต่ว่ากลับไปกลับมา
ผลงานงวดว่าหันเขาเลยนะครับผม
ปรากฏว่ามีอยู่ละหมอเพราะว่าผมให้ไปมันวิ่ง2กับ3เนาะ
ครับ
ผมพันวิ่ง3พุ่นหลายครับ
อืม
ผมกับบ่มักปานใด2นะแต่ว่ามันก็อยู่ในหันผมก็จับให้มี62 72เนาะ
ครับผม
แล้วก็03กับ13มันก็เลยมาออกเป็น62เนาะหมอเนาะ
ครับผม
โอ้ดีใจหลายอยู่เลขเขาตะกี้มันจับลุยไปลุยมานะ แล้ววันนี้เลข3ตัวก็เสียดายอยู่ละหมอผมจับให้แต้มเดียวเนาะหมอเนาะหลักร้อยเนาะ ของผมมันรู้สึกว่าสิเป็น762บ่หรือว่าผมบ่ได้
ครับ
เพราะว่าเลขวิ่งตัวนี้นะมันจังใดล่ะมันยาวมาแล้วได้ล่ะวะมันสิบ่เบิดพลังบ่เหรอ
16 17 18
มันตีกูมาเนาะหุ่นตั้งแต่พูดมันออก82 42เนาะได้3กับ4นี่
ครับผม
มันออก42บัดงวดถัดมามันได้4กับ5มันออก94งวดถัดมามันได้5กับ6เนาะมันได้ 95มันออก95มันออก9503อะนะหมอ
อืมครับ ครับผม
งวดถัดมายังได้5กับ6ตัวเดิมนี่มันออก6683นั่น
เลขวิ่งบ่ครับเลขวิ่งตัวไหนครับผม
เลขนี้ที่ผมสิจับเป็นเลขวิ่งงวดนี้ให้นั่นบัดนี้งวดถัดมาบัดนี้ผมไล่ให้ฟังอ่ะนะว่ามันเดินยาว
ครับ อ่า ครับผม
งวดถัดมามันได้2กับ3เนาะ
ครับ
มันก็ออก1934งวดเมื่อกี้นี่ก็ได้2กับ 3มันก็ได้
อืม
มันก็ออก4662เนาะหมอ
ครับ
บัดนี้งวดนี้เนี่ยยังได้2กับ3คือเก่าซะนั่นงวดนี้คือยังวิ่ง2กับ3หมอ
ครับ
ยังวิ่ง2กับ3เอาเลยเนาะหมอเนาะเขียนเอาเลยเด้อ วิ่ง 2กับ3แต่ว่าผมเน้น2เนาะหมอ
ครับ 12นะครับเนาะ
ครับเน้น2อ่ะจักสิเป็นอะไรคันสมมุติว่ามันยังเดินต่อผมคิดว่าเข่า
ครับผม
คิดว่าเข่า จริงๆมันเริ่มมี4มาเสริมตั้งแต่งวดมันออก1934เด้อหมอพวกผมได้2กับ3มานี่มันมี4เป็นตัวต่อไปอีกมันก็เลยมี3ตัวงวดถัดมาก็ได้2 3แล้วก็เพิ่ม4เข้ามาก็ได้4662อ่ะนะหมอ
ครับ
งวดนี้ก็ยังได้2 3ตัวรองคือ4มันเลยกลายเป็นเลข3ตัวผมจับเอาแค่2ตัวเด้อหมอเด้อ
อืม
เป็นเลขวิ่ง2กับ3เนาะเน้น2เด้อหมอเด้อ
ครับผม
เน้น2บานี้จับคู่นี่เอา02 03หมอ
02 03นะครับเนาะ
ครับ02 03แล้วก็อีก2ตัวคือ82 83หมอ
82
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังดอกว่า8มันมาแต่ใส่
8 ครับผม
อธิบายเพื่อความมั่นใจของ FC ครับเพิ่นเขามาเบิ่งเพิ่นสิ เร่งทิศทางถือหางเพื่อผมจับบ่ถือกันนะหมอ
ครับ
มันบานนี้กา ที่เน้นตัวไหนเนาะก็เน้น 2อยู่แล้วเนาะเรียกวิ่ง
อืม อ่า
มันจับใส่เอาเป็นวงกลมตัว82หมอ
วงกลม82นะครับเนาะ
82ครับ มานี่ เอาตัวกันเนี่ยหมอ
ครับ
ตัวกันนี่ เอา สองตัวเด้อหมอเด้อ
ครับ
ว่ามันตีคู่กันมากคือ8นี่นะ หลังจากที่มันนั่นพุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมสิเทียบให้ฟังเด้อ อันที่ผมได้ เลขวิ่งเงิน2กับ3ที่ผมจับเป็นเลขวิ่งเดียวนี่เนาะเลขที่อีกเลขวิ่งคู่หนึ่งที่มันมาประกบเขานั่น มันก็เริ่มวิ่งมันกันแต่มันออกกัน82 42คือกันได้หมอ อันที่มันได้2กับ3นี่เลขวิ่งสายนั้นมันได้4กับ5บาทนี่
ครับ
ตัวสาย2กับ3นี่มันได้3กับ4นั่นเลขมันออก82 42บาทงวดนี้เลขวิ่งสายนั่นมันได้8กับ9หานะหมอ ได้ 8ได้9ได้0นั่น
อืม ครับ
เลขวิ่งสาย2กับ3มันได้2 3 4เนาะงวดก่อนของเลขวิ่งสายนั้นมันมาซ้นกันนี่มันได้2 3 4คือกัน
ครับ
งวดนี้เขาแยกกันนะหมอ เขาแยกกันนี่มันจะเป็นอย่างไรผมก็เลยจับเป็นเอา8กับ9นี่แหละมาใส่ก็เลยเป็นตัวกันคือ92เด้อตัวหนึ่งเด้อหมอเด้อ
ครับ
ตัวหนึ่ง92อีกตัวหนึ่งก็ เอา0ใส่9นี่บ่เลย เอา94หมอ อีกตัวหนึ่งเอา94เพราะว่าย่านทางเทือเก่ามัน8
ครับ
8มันโอมามันมาแต่เก่านี่เก่ามันกับตัวเดียวกับ4เนาะ9กับ4 4กับ9ตัวเดียวกันอย่ามันออกใส่กันนะหมอเลยเอาเป็นกันตัวนี้แหละเด้อ
ครับ
วงกลมตัว94เด้อหมอเด้อ
ครับผม
เฉพาะตัวกันวงกลม94แล้ววันนี้ ผมจะให้เลข3ตัวไปมี684หมอ
684
684เพราะว่าคันนิ่ง4อยู่จริงๆก็อยากเอา682หั่นล่ะแต่ว่าผมก็คันนิ่ง4เพราะว่า มัน84มันก็เป็นร่องของเขานะเพราะว่ามันมี4หอยมานำนอกก็เลยจับให้จัง4ถ้าสมมุติว่า
ครับ
มันชอบ4ก็ให้เพิ่นตัดเอาเด้อหมอเด้อ
ครับ
อาจจะเป็น84หรือ64จังซี่นะ แต่ว่าตัดทิ้งไปเลยทุ่ม3นั่นถ้าเพิ่นชอบ4เด้อว่านี่ตัวที่สอง นี่ ระหว่าง28 2 28 22เอา229หมอ
ครับผม
229แต่ว่าหมอวงผมโต684นี่ล่ะผมเนี่ย
ครับ
82กับ84นี่ผมมักแฮงอยู่ ที่ก็ทั้งเบิดมีเท่านี้เด้อหมอทวนมึงดูผมก็ว่าไปกลับมาแต่ได้ผมเว้าก็ได้เว้า
<laughs>
ลาวเป็นไทยไทยเป็นลาวว่ามันเบอร์หลายแล้วล่ะหมอผมก็ได้
ครับผม
บ่เที่ยงแล้วเด้
อืม
เว้าสังเกตมาเรื่องเทื่อเว้าผิดก็ขอโทษหลายๆเด้อ FC ผู้เขามาเบิ่งก็ได้ย่านมันเว้าผิดพยางค์อะนะ
ครับผม
ผมได้เบิ่งคลิปเก่าๆหลายอันอยู่ผมเว้าไทยเป็นลาวลาวเป็นไทยไปจังซี่ก็มีอะนะเอ้าเว้าผิดตัวนั่นนะ
ครับผมอาจารย์ฉุยฉายให้มาเด้อนะครับวันนี้ก็ เลขวิ่ง2กับ3นะครับเนาะ ตัววงคือ2
ครับครับ ครับ
นะครับจับคู่ให้มา4ตัว
ครับ
02 03 82 83นะครับ
ครับ
จุดกันให้มา92กับ94
ครับ
ให้วง94นะครับเนาะ ครับ 82นะครับ
ครับครับ
ชุด3ตัวเนี่ยมา2คู่
ครับ
684กับ229เด้อนะครับ
684หมอ
ครับผม
อันนี้ชอบเลขสามตัวแต่ว่าจังสี่เด้อหมอเด้อบางที่สองนี่บางที่เลขเก้าอาจจะเดินมาออกนำก็บ่รู้ได้ระวัง
ครับ อืม
62 26หรือว่า2772นี่งวดที่แล้วผมให้ไปนะผมย่าน27มื้อนี่ล่ะตามมาบ่หรือว่า26สิตามขึ้นมามาออกตัวเดิมก็อาจจะเป็นได้เด้หมอ
ครับก็แล้วแต่ FC เนาะ
เป็นไปได้เพราะว่าเลขเล่านี่มันมักออกซ้ำๆกันนะ
ครับเอา ครับ
มันมักซ้ำๆเด้เนาะหมอเนาะ
แม่นครับ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้เนาะหมอเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์
จังใดก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่ผู้ของเมืองขอให้โชคดีสุขทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมนะครับก็เสร็จแล้วเด้อนะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับก็สัมภาษณ์ได้แล้วนะครับ ตัวเด็ดเพิ่นไงมาแล้วเนาะพี่น้อง FC ก็ มักตัวนี้ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับน้ำเพิ่น เพิ่นไกมา2 3นะครับเด็กวิ่งจับให้02 03 82นะครับ83 92 94ตัวกันเนาะส่วน864แล้วก็229ไปเลย3ตัวให้โชคให้มานะอาจารย์ฉุยฉายในมื้อนี้เด้อนะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราช่องสุภุพลสวัสดีครับผม